เอาวิดีโอเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยปลาเยอะเลย
เฮ้ย ดูเอาจริงเราเว้ย โซ โซ เฮ้ยมึงอยากดู planking เปล่า เฮ้ยมึงดู planking เปล่า เฮ้ยอ๋อถ่ายรูป planking หน่อยดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้เมื่อกี้มึงฉี่เหรอ
ฉี่อะไร
รักเร็วเร็ว planking เร็ว planking ให้พี่อ้อถ่ายเร็วพี่อ้อเตรียม
ดา
แม่จะมาดูปลาหน่อย
planking planking
โอ้ยสุดยอด planking ครับ
สุดยอด
ครับ
หัวจุ่มน้ำ
หัวทิ่มน้ำ
โอเคถ่ายวิดีโอเลย
สบาย
หน้าเขาไอ้แม่
โอ้ย
มาเยอะ
ไม่มีใครหนมมาให้ปลากินเลยเนี่ย
เออเอาหนมมาสักนิดนะมันมาเยอะ
ให้
เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวปลามันอิ่ม
เดี๋ยวน้ำเน่า
เดี๋ยวจริงๆเขาห้ามให้จริง
ห้ามไม่เยอะเขาขาย
เออแล้วเขามาขายอะไรทำไม
เอาก็ไอ้พวกนี้มันเป็นธุรกิจเนี่ย
เขาบอกห้ามให้เดี๋ยวเขาไม่ได้ตังค์
จริงๆห้ามให้จริง
ต้องซื้อ เมื่อกี้ทำอะไร
โอ้ยเย็นว่ะ เย็นไปถึงอกเลยอะ
เย็น
มันเหมือนพอเราเราขึ้นไปปรับร่างกาย
เหมือนตอนนี้มันเป็นชายหาดส่วนตัวเราเลยนะ
ก็มันไปกันหมดแล้วมันไป
แต่ตอนบ่ายมันน่าจะมาอีกกรุ๊ปนึงปกติอะ
ไม่มันมันจะมาตอนเช้าอย่างเดียว
เอ้ยที่นี่